สวัสดีครับ เริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม กับว่าที่เศรษฐีใหม่ฮะ ประจำต้นปีนี้นะครับผม นี่ฮะ สิบสอง ล้านอยู่ที่มือผมแล้ว คนที่ดูคลิปนี้เป็นพยานนะฮะผมจะมอบ สิบสอง ล้านนี้ให้กับพี่เบียร์นะครับผม เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึง พี่เบียร์รู้จักมังกรฟ้าได้ยังไงครับ
จริงๆแล้วเห็นคนอื่นเขาซื้อกันผ่านมังกรฟ้านะแต่ด้วยความที่เราเนี่ยชอบอะไรให้หยิบจับได้ก็คือต้องซื้อแล้วต้องได้ใบเลย
อืม อืมอืม
ด้วยความที่มันหาไม่ได้เลขนั้นก็เลยเข้าลองเข้ามาดูเป็นการซื้อครั้งแรก
ครั้งแรกด้วย โอ้โห
เป็นการซื้อครั้งแรกค่ะ
ซื้อครั้งแรกแล้วก็จับรางวัลที่หนึ่งไปเลยนะฮะ ส่วนตัวเป็นคนเป็นคนเล่นอยู่แล้วไหม
ซื้อ
ซื้ออยู่แล้ว
ซื้ออยู่แล้วใช่ซื้อแล้วถ้ายิ่งถ้าเกิดมั่นใจเนี่ยก็จะหาแต่เลขเนี้ยจะอยู่ตรงไหนกันแล้วแต่คือก็จะหาแต่เลขเนี้ยค่ะต้องบอกว่ามันเป็นความบังเอิญทั้งสามที่เนาะ
อืม อืม
หนึ่งรถคันใหม่ด้วยที่ทะเบียนสองเจ็ดหกแปด
อืม อืม
แล้วก็ทำบุญครบรอบหกปีของคุณปู่นะคะคุณปู่เสียเมื่อตอนปีห้าแปดก็ท่านอายุหกสิบแปดปีค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ
แล้วก็ตั้งใจจะทำให้ท่านด้วย
เขาเรียกว่าก็เลยคว้าสองใบนี้มา ต้องถามก่อนแล้วอะไรทำให้มั่นใจว่าซื้อมังกรฟ้าเนี่ยฉันมั่นใจ
ได้เลขที่ชอบอย่างเดียวเลยไม่คิดว่าจะถูก
ไม่คิดว่าจะถูกด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> ผมก็ขอยืนยันนะคือมั่นใจแล้วนะ
มั่นใจค่ะ
คือมังกรฟ้ามีของจริงนะ
ใช่
นะฮะผมจะมอบใบจริงนะครับผม สิบสอง ล้านนี้ให้กับพี่เบียร์ครับขออนุญาตมอบเลยครับผมโอเค
ค่ะ
เอาความรู้สึกยังไงเอาความรู้สึกแรกผมโทรไปโหกรี๊ดลั่นโทรศัพท์เลย
ความรู้สึกแรกอะที่โทรไปมันเกินดีใจค่ะมันล้นค่ะล้นไม่ไม่คิดว่ามันจะต้องเป็นไปได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คิดว่าเต็มที่ไม่เกิน สองพัน หรือ สี่พัน แค่นี้จริงๆอึ้งช็อกไปเลยอะ
อึ้งช็อก
<laughs> คนที่บ้านยังถามเลยว่าจริงไหม